ไปส่งของครับ ดีลูกค้าสั่งมา แต่ว่ามันมีออเดอร์หนึ่งเนี่ยเขายังไม่จ่ายตังค์ ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าไปถึงร้านแล้วเนี่ย ยังไม่จ่ายตังค์เราก็ยังไม่ส่งนะ เราก็ส่งแค่หนึ่ง โอเค ไปกัน พอดียังไม่4 โมงนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าส่งไปแล้วรอบหนึ่ง ทีนี้มันยังส่งได้ลูกค้าสั่งมาเราก็ส่งให้นะ Shopee ครับ สแกนหน่อย ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะฮะ ง่ายๆ เพราะว่าขนส่งอยู่ใกล้บ้าน สั่งมาก่อน4 โมงเดี๋ยวส่งให้นะครับ ส่งให้ในวันเลย